ทุกคนครับเป็นที่พูดถึงอยู่ในโซเชียลในขณะนี้นะครับเมื่อเจ้ากรมข่าวทหารบกได้โพสต์ข้อความบอกว่าปีใหม่ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ทลายวาทกรรมหลายวาทกรรมที่ด้อยค่ากองทัพและความเป็นทหารแล้วก็พูดถึง3วาทกรรมนะครับนั่นก็คือ 1. ทหารมีไว้ทำไมที่ถูกส่งออกมาเพื่อด้อยค่าทหารอย่างชัดเจน พอมีคนออกมาอธิบายเขาก็จะบอกว่าไม่ได้หมายถึงทหารที่ทำหน้าที่ตามแนวชายแดนหมายถึงทหารที่เข้ามายุ่งเกี่ยวการเมืองแต่เวลาพูดถึงวาทกรรมนี้เนี่ยมันกระทบทั้งกองทัพ 2. ทหารไทยรบยังไงก็แพ้ เป็นการด้อยค่ากองทัพเพื่อชี้ให้เห็นถึงความไม่จำเป็นในการจัดหาอาวุธที่ทันสมัยควรเอางบประมาณไปทำอย่างอื่นที่ดีกว่า 3. ทหารชั้นผู้น้อยเป็นวาทกรรมที่สร้างความแตกแยก สร้างความไม่เท่าเทียมระหว่างพลทหารกับนายทหารจากสถานการณ์สู้รบกับกัมพูชาใน2ครั้งที่ผ่านมาคงมีคำตอบที่ชัดเจนสำหรับทั้ง3วาทกรรมแล้วว่าทหารมีไว้ทำไม ทหารก็เหมือนอาชีพต่างๆที่มีทั้งคนดีและคนไม่ดี เราจะถามกลับได้หรือยังว่าเราจะมีพรรคการเมืองนี้ไว้ทำไมพรรคการเมืองที่ส่งออกวาทกรรมนี้ก็ไม่ต่างกันที่สสและผู้สมัครสสมีคนฉ้อโกงมีคนพัวพันยาเสพติดมีคนล่วงละเมิดทางเพศทหารไทยรบยังไงก็แพ้สถานการณ์สู้รบทั้งสองครั้งอธิบายได้อย่างชัดเจนถึงความเป็นมืออาชีพในการสู้รบของทหารไทยส่วนวาทกรรมทหารชั้นผู้น้อยกองทัพก็เหมือนองค์กรอื่นๆที่มีบุคคลหลายระดับในที่ทำงานแต่เมื่อทหารต้องออกไปรบด้วยกันเขาก็เป็นทีมเดียวกัน
ดร.ภามีคนบอกว่าพรรคส้มเนี่ยดูถูกทหารและบอกว่าทหารมีไว้ทำไมแต่พรรคส้มออกมาแก้ตัวบอกว่าเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นเขาหมายถึงมีในความรู้ทำไม ดร.พันจะชี้แจงเรื่องนี้อะไรฮะ
ก็คือคนพูดแบบนั้นแสดงว่าคนไม่เข้าใจชีวิตพี่นุครับ เหมือนคนพูดแบบนั้นเนี่ยถามว่าเหมือนเป็นสถานที่ก่อสร้างนั่นแหละนะครับ พรรคส้มเข้าใจว่าการก่อสร้างต่างๆสร้างตึก100 ชั้นนี่มันสำเร็จได้ด้วยการใช้กรรมกรก่อสร้างคนงานพม่าเท่านั้น การที่พรรคส้มถามว่ามีนายพลไว้ทำไมก็ไม่ต่างอะไรจากการคำว่าสร้างตึก100 ชั้นมีวิศวกรไว้ทำไม ก็ต้องบอกให้ครับไม่ว่าอะไรก็ตามงานมันมีทั้งงานหยาบงานละเอียดงานใช้สมองงานวางแผนงานบริหาร เพราะฉะนั้นแล้ว นะครับการทำสงครามการกิจการกองทัพก็เหมือนกันมันไม่ใช่แค่ว่าการทำสงครามมันไม่ใช่แค่เอาทหารเอามีดเอาดาบไปไล่ตีกันแต่มันคือการวางแผนการศึกษาการยุทธวิธีการบริหารงบประมาณซับซ้อนต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นการใช้นายพลก็เหมือนการใช้พวก engineer ในการบริหารงานก่อสร้างเลยพี่นุครับมันต้องมีนะ ถ้าพรรคส้มเข้าใจว่าใช้แค่ทหารเกณฑ์เท่านั้นแล้วจะสามารถชนะสงครามได้นะแต่ว่าคุณไม่รู้จักอะไรนะครับคุณไม่เคยบริหารกิจการอะไรเห็นไหมจบวิศวะมาตั้งหลายคนเนี่ยแสดงว่าลูกคนรวยไม่เคยไปเป็นลูกน้องระดับ site engineer ไต่ขึ้นมาจนกระทั่งเป็นหัวหน้าจนกระทั่งเป็น MD บริษัทนะ เพราะว่าถ้าคุณเคยผ่านงานมาจากระดับปฏิบัติการจนกระทั่งขึ้นสู่ยอดพีระมิดได้นะจะไม่มีใครพูดคำแบบนี้เด็ดขาด คนที่ผ่านการไต่เต้าการใช้ความรู้ความสามารถฝ่าฟันงานจนสำเร็จได้จะไม่มีใครพูดโง่ๆแบบนี้พี่นุ
บอกว่าถ้าพรรคการเมืองพรรคไหนถ้าได้เป็นรัฐบาลเป็นแกนนำเนี่ยมันจะเอื้อประโยชน์ให้กับ ฮุนเซนมากที่สุด
พรรคที่สองก็คงต้องเป็นพรรคส้ม ที่ผ่านมาก็จะเห็นนะครับว่ามันเคยมีคนแต่งกลอนนะบอกว่าศึกมาส้มหลบครับยามสงบส้มด่า ข้าศึกรุกเข้ามาส้มดีใจถ้าเห็นทหารไทยส้มไล่กัดครับเห็นไหมครับนี่คือพฤติกรรมของพรรคส้มที่ผ่านมาเลยนะเราต้องยอมรับความจริงว่าเขาทำแบบนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าส้มได้ขึ้นมาเป็นใหญ่ส้มจะหาทางทุกวิถีทางที่จะไม่ราวีกับกัมพูชาจะไม่หาทางไปต่อสู้อะไรกัมพูชาเหมือนที่คุณธนาธรพูดนั่นแหละครับว่าถ้าพิธาเป็นนายกเนี่ยสถานการณ์สงครามของประเทศไทยกัมพูชาจะไม่มาถึงนี่ จนกระทั่งมีคนออกมาท้วงครับว่ามันก็ไม่น่าจะมีสงครามเลยนะเพราะว่าถ้ากัมพูชาลุกเข้ามาถ้าคุณพิธาเป็นนายกนะประเทศไทยคงยกแผ่นดินให้เขาไปเลยคงจะยอมแพ้ทันทีนะมันก็จะไม่มีสงครามหรอกครับเพราะเราเลือกที่จะแพ้แล้วยอมแล้วต่อให้ทหารไทยอยากจะสู้นะ ก็ปรากฏว่าคุณพิธาก็จะยกเลิกการเกณฑ์ทหารหมดแล้วพี่นุครับเราไม่มีทหารไปรบแล้วล่ะนะไปพวกเด็ก วัยรุ่นทั้งหลายจะไม่อยากเกณฑ์ทหารมันก็ไม่พากันไปเป็นใช่ไหมล่ะส่วนในสสก้าวไกลทั้งหลายเนี่ยมันก็มีแต่ลูกท่านหลานเธอมีแต่ลูกคนรวยเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่ออยู่แล้วนะครับขนาดกรรมาธิการกิจการทหารคุณจิรัฏฐ์นี่ยังโดนคดีติดคุกสด43ปลอมนะพี่นุครับนะเพราะฉะนั้นนี่บอกเลยว่าถ้าคุณพิธาขึ้นมาเป็นใหญ่นะประเทศไทยไม่ได้ทำสงครามครับเพราะเราแพ้แล้วนะครับทหารเราก็ยกเลิกการเกณฑ์นะครับกองทัพอยากซื้ออะไรพรรคส้มสกัดเอาไว้จนหมด นะครับเขาทำเรือดำน้ำเราหายไป2ลำนะครับคอยพวกส้มเนี่ยไปอภิปรายตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์นะจนเรือดำน้ำมีปัญหาเห็นไหมล่ะ ซึ่งถ้าเรามีเรือดำน้ำนะครับพี่โนครับผมบอกเลยครับไอ้ปัญหาการส่งน้ำมันเข้าไปในกัมพูชาทางเรือน่ะจะไม่มีเลย นะเพราะสิ่งที่เรือดำน้ำมีอิทธิพลก็คือมันทำให้เกิดความกลัว เพราะฉะนั้นนี่มันไม่มีเรือใครกล้าเอาน้ำมันเข้าไปให้กัมพูชานะเพราะเราไม่รู้ว่าเรือดำน้ำของไทยมันนอนอยู่ตรงไหนใครจะไปรู้อ่ะมันยิงตอร์ปิโดมาจากไหนก็เกิดขึ้นได้แต่ว่านี่ไงเพราะพวกส้มเนี่ยมันไปทำลายเรือดำน้ำเราผลสุดท้าย ประเทศไทยก็ขาดเขี้ยวเล็บตรงนี้ไป เห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่ถ้าพรรคส้มขึ้นมาเป็นใหญ่นะคนที่จะได้ประโยชน์ที่สุดก็คือกัมพูชา รองลงมาก็คือพม่าชนกลุ่มน้อย
ไอซ์ถ่อมตัว ไม่ต้องถ่อมตัวจ้าโพหนุน นะเป็นนักการเมือง ที่สุด นะ หนุนให้ปราบทุจริตคอร์รัปชันไม่ไอซ์ไม่ ไอซ์เป็นสสนะในรัฐบาลชุดนี้ นะ ก่อนหน้านู้นก็พรรคประชาชน พรรคก้าวไกล เป็น รัฐฝ่ายค้าน คุณปราบ ทุจริตคอร์รัปชัน ถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพที่สุดนะ เพราะว่ายุคที่คุณเป็นฝ่ายค้านทั้งสองสมัยเนี่ยคุณไม่สามารถจับใครเข้าคุกได้สักคนคุณไม่ต้องมาตีอกชกตัวว่าคุณทำดีทำเก่งมันเป็นแค่คำพูด ยกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างนะฮะนักการเมืองที่เอานักการเมืองด้วยกันเข้าคุกเนี่ยก็เป็นหมอวรงค์นะครับหมอวรงค์เอาใครเข้าคุก เอาเสี่ยเปียงนะที่เป็น นักธุรกิจ เอา นายบุญทรงติดคุกแน่นอนและเอายิ่งลักษณ์หนีออกนอกประเทศได้แน่นอนนี่คือนักการเมืองที่เอานักการเมืองที่ทุจริตอะติดคุก ของพวกคุณ ยังไม่มีผลงานเป็นฝ่ายค้านแต่ไม่สามารถเอาใครมาติดคุกได้เพราะทุจริต นะ ไม่ใช่เพราะรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่เพราะรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญฉบับนี้สามารถเอาคนผิดเข้าคุกได้แต่ความสามารถพวกมึงไม่มี ยกตัวอย่างนักการเมืองที่เอานักการเมืองด้วยกันเข้าคุกก็คือหมอวรงค์ นี่คือตัวอย่างพวกมึงไม่มีผลงานพวกมึงตีกินตีมึน นะทำตัวเหมือนคนเก่งเก่งแต่ปาก มีส้มไม่มีเทา เลือกเขาได้เทาเข้าสภาเลือกเรา เข้าสภาเพื่อล้มทุนเทา นี่คือวาทกรรม นะครับ แต่ ความเป็นเทาเนี่ย ไม่ได้วัดกันที่ เลือกใครเลือกเขาเลือกเรานะครับแต่คุณพยายามที่จะทำให้ตัวเองเป็นสีขาว นะครับทั้งที่พวกคุณก็เทานะครับเทานะครับ การใช้วาทกรรมผลักคนอื่นเป็นเทาเนี่ยไม่ได้นะครับเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจนะครับ คุณจะกล่าวหา เขาว่าเทาโดยที่พวกคุณขาวอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้นะครับ เป็นตรรกะที่ ทุเรศนะครับ คุณเล่นการเมืองแบบผลักเขาเป็นเทา เอาเราเป็นขาวมันทุเรศครับ นะครับทุกคนดีเหมือนกันหมดนะครับใครเทาคุณช่วยชี้คุณช่วยบอกว่าคนนั้นเทาคนนี้เทา แต่นี่คุณตีรวมเหมารวมว่าทุกคนเป็นเทาฝ่ายตรงข้ามคุณเป็นเทาถ้าเลือกเขาเข้ามาในสภาเราจะได้เทาเข้าสภาเลือกเราเลือกส้มเข้าสภาไปล้มทุนเทาในสภา เดี๋ยวก่อนนะครับ การหาเสียงแบบนี้เป็นการเอาดีใส่ตัวมากเกินไปหรือเปล่าเทา มึงอะเทา ตัวเองอะเทา นะ